สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ฤดูกาลของความสุข อากาศอบอุ่นสบายในช่วงเดือนมิถุนายน ตามกุ๋งกิ๋งไปสนุกกับการทำเสื้อมัดย้อม ไปวาดภาพสวยๆในเฟรม ให้อาหารเป็ด ไก่ หมู แล้วก็เล่นโคลนกันให้หนำใจ ที่สุขใจมาฟาร์มค่ะ ถึงแม้กุ๋งกิ๋งจะไปเที่ยวฟาร์มมาแล้วหลายที่ แต่กุ๋งกิ๋งก็ยังสนุก และมีความสุขทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่ชวนไปอีกค่ะ เพราะแต่ละที่จะมีกิจกรรมมากมายให้เด็กๆอย่างพวกเราได้เล่นกัน ได้ทำอาหาร ปีนป่าย แล้วก็ทำศิลปะ และแน่นอนว่า วันนี้กุ๋งกิ๋งอยู่ที่ฟาร์มคาเฟ่กรุงเทพกรีฑาซอย ยี่สิบ ที่นี่ชื่อว่าสุขใจมาฟาร์มค่ะ แค่ชื่อก็ทำให้สุขใจแล้ว เราไปดูกันนะคะ ว่าที่สุขใจมาฟาร์มจะมีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง ตามกุ๋งกิ๋งมาเลยค่ะ ตอนนี้กุ๋งกิ๋งเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ที่ด้านในจะแบ่งเป็นสามโซนค่ะ คือ Pet Farming ให้อาหารสัตว์ โซน Muddy Pool เล่นบ่อโคลนและสระน้ำ และโซน Playground สนามเด็กเล่น หากใครร้อน ที่นี่มีคาเฟ่ที่อาหารและน้ำดื่มอร่อยๆไว้บริการด้วยนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมที่มีให้เลือกทำเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ทั้งทำผ้ามัดย้อม เพ้นสีให้พี่หมี ทำไข่เค็ม ยิงธนู เพ้นกระถางและปลูกผัก ทำสบู่ ระบายสีภาพในเฟรม แล้วก็ทำอาหาร และที่สำคัญ ถ้าทำกิจกรรมเสร็จแล้วยังไม่อยากกลับ เขาก็มีให้อาหารสัตว์ เครื่องเล่นสนามและสไลเดอร์โคลนให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะ กิจกรรมเยอะสุดๆไปเลยค่ะ ทำวันเดียวคงไม่หมด วันนี้กุ๋งกิ๋งเลยเลือกทำผ้ามัดย้อม วาดภาพในเฟรม และยิงธนูค่ะ ส่วนให้อาหารสัตว์และปีนป่ายไต่เชือกนั้น กุ๋งกิ๋งไม่พลาดอยู่แล้ว กิจกรรมแรกที่กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปสนุกกันก็คือ ยิงธนู นี่คือคันธนูกับลูกศรของกุ๋งกิ๋ง กุ๋งกิ๋งจำได้ว่าเวลายิงต้องเล็งเป้าดีๆ มือต้องนิ่งๆ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม และนี่ก็เป็นผลงานการยิงธนูของกุ๋งกิ๋งค่ะ สนุกขนาดนี้ให้เล่นอีกสิบรอบก็ยังไหว <laughs> มาถึงกิจกรรมที่กุ๋งกิ๋งตั้งใจมากว่าวันนี้ต้องได้ทำแน่ๆก็คือ การทำเสื้อมัดย้อมค่ะ เสื้อมัดย้อมส่วนใหญ่จะใช้เสื้อสีขาวที่ไม่มีลวดลายมาทำให้เกิดลวดลายค่ะแล้วก็ย้อมสีให้สวยงาม โดยเราสามารถเลือกใช้สีจากธรรมชาติได้นะคะ อาจดูเหมือนยาก แต่ไม่ยากนะ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องนำมาเอง เพราะที่นี่เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ สบายมากเลย ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะพี่ๆเขาจะสอนให้ค่ะ กุ๋งกิ๋งพร้อมมากๆแล้ว เพื่อนๆตามกุ๋งกิ๋งไปทำเสื้อมัดย้อมด้วยกันเลยนะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำเสื้อที่เตรียมไว้มามัดด้วยหนังยาง มัดกี่เส้นก็ได้ค่ะ มัดตรงไหนก็ได้ มัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจค่ะ พอมัดเสร็จแล้ว เราก็เทสีลงไปบนเสื้อค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะคะ ระวังสีจะหกเลอะเสื้อผ้าเรานะ การมัดและเทสีลงไปแบบนี้ จะทำให้เกิดลวดลายบนผ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้ามัดย้อมฝีมือของเราก็จะเป็นเสื้อตัวเดียวในโลก ที่มีลายไม่เหมือนใคร ถึงแม้จะมัดเป็นแนวเดียวกัน แต่ยังไงก็ไม่เหมือนกันค่ะ เวลาเทสีเทให้ทั่วเลยนะคะ ตอนนี้เทสีทั่วแล้ว ขอนำไปตากให้แห้งก่อนนะคะ พอแห้งแล้วก็เอามาซักอีกครั้ง ถึงจะใส่ได้ค่ะ แดดแรงแบบนี้ตากแป๊บเดียวก็แห้งค่ะ ในระหว่างที่เรารอเสื้อมัดย้อมของเราแห้ง เราก็มาระบายสีกันดีกว่าค่ะ เลือกภาพไหนดีนะ อ่า กุ๋งกิ๋งขอเลือกภาพนี้ดีกว่า ไประบายสีกันค่ะ ความสนุกสนานยังไม่จบนะคะ มาถึงฟาร์มทั้งที กุ๋งกิ๋งขอไปให้อาหารสัตว์สักหน่อย ป่านนี้พวกเขาต้องหิวแล้วแน่ๆเลย ไปกันเลยค่ะ นอกจากกิจกรรมต่างๆแล้ว ที่นี่ยังมีเครื่องเล่นสนามให้เพื่อนๆไว้เล่นมากมายเลยนะคะ ทั้งชิงช้า เครื่องเล่นปีนไต่เชือก สไลเดอร์ และถ้าใครชอบเล่นโคลนเล่นน้ำ ที่นี่ก็มีนะ ว่าแล้วก็อยากไปเล่นแล้วสิ <laughs> กุ๋งกิ๋งขอตัวไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ <laughs> มาที่นี่สุขใจ เหมือนชื่อสุขใจมาฟาร์มจริงๆค่ะบรรยากาศดี กิจกรรมก็สนุก กุ๋งกิ๋งได้เล่นได้ทำอะไรเยอะแยะเลย พี่ๆก็ใจดีค่ะ คอยแนะนำให้ทุกอย่างเลย ตอนนี้เสื้อมัดย้อมของกุ๋งกิ๋งที่ตากไว้ก็น่าจะแห้งแล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งจะต้องกลับไปที่โซน แล้วไปทำต่ออีกหน่อยนะคะ อยากสนุกแบบกุ๋งกิ๋ง พลาดไม่ได้เลย ที่สุขใจมาฟาร์ม อยู่ในกรุงเทพนี้เอง ในซอยกรุงเทพกรีฑา ยี่สิบเปิดวันอังคารถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สองทุ่ม ส่วนวันเสาร์และอาทิตย์ เปิดเวลา เก้าโมงถึง สองทุ่มค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการเข้าสถานที่และทำกิจกรรม สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของสุขใจมาฟาร์มได้เลยนะคะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World เวลา สี่โมงเย็นนะคะ มาเป็นเพื่อนกัน กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World ด้วยนะ หรือว่าอยากคุยกันต่อ ตามไปที่ Facebook กุ๋งกิ๋ง Happy World กันเลย สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ